สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วสุดสุดหล่อค่ะ สีเขียวมรกตนะคะนี่ กับข้อเท้าสีแดง อันนี้จะแต่งหล่อไปไหนเอ่ย ไปแล้วพี่แก้ว พี่แก้วรอหนูด้วย ดูดู เป็นชุดผ้าไหมนะคะนี่ ผ้าไหมแม่หนิงทัศนีตัดให้นะคะนี่ ให้ไล่ให้ไล่นะโมวะ โอ้บ่ได้เอาชอล์กมาเขียนท่องคำท่องแท่งน้ำเจ้า ก็จะมีอันนั้นแหม มีชอล์กมีบ่ เขียนแม่แม่ว่าให้เขียน เออ เดี๋ยวไปไปทาแป้งน้ำเด้อ ทาแป้งรอๆเลย สุด <laughs> โอ้ยสุดหลุดสุดหลุด ข้อหลุด <laughs> มัดไหมมัดไหม มัดมัดก่อนอันชุดชุดมันสิหลุด ไว้บ่ได้ชกมวย ก็มัด
โอ้ย
มึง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  เดี๋ยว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 อ้วนเดี๋ยวโอ้ย
โอ้ นิ่ง
เอาเอา
เอา โอ้ยมัดไล่ได้ดอกรถหนารถหลัง
สุดงามครับสุดงาม
เหมือนกัน แม่คนนี้ไถ่มันบาง
บ่มันเป็นผ้าไหม
โอ้ย
เออ มันมันเป็นไหมสำเร็จแหมฮะ แต่เพิ่นเอาไปตัดอยู่พุ่นบ่แพงดอก แต่เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อผ้าไหมสามชุดหมด ผ้าไหมหมดเจ็ดแปดพันเพิ่นว่า อืม บ่ทันแล้วขาบ่ทันแล้วนะ ป้าลุนบอกว่าสวยมากเลย ผ้าไหมกับสีทองนะคะนี่ เร็ววับเลย มาทางผีมาทางผีมูเข้าไปทางผีมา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  คนหล่อคนหล่อครับ
ประวัติศาสตร์จารึกในโลกกำเนิดผู้บุญผู้บารมี
คุณจะรอครับพี่น้องชาวช้างนะครับสักครู่หนึ่งนะฮะที่กำลังเดินทางเข้ามานะครับ
แม่พังทอง แปดพลายพันปี ในถิ่นไทยนี้จังหวัดสุรินทร์ ผู้แรกของประเทศสยามเป็นช้างพลายงามลูกพ่อพัสดิน เป็นมิ่งขวัญเผ่า
หนูขอชิมก่อนได้ไหม
ผู้ว่าสุรินทร์ร่วมแถลงไข ในวันช้างไทยวันมหามงคลเป็นสิริมงคลทั่วทุกคนไทย รำลึกว่าช้างสำคัญอย่างไร
ขอดื่มจักกัน
ก็ต้องทิ้งไทย
เราเดินทางนะครับเดินทางมาถึงก็เชิญด้านในนะครับได้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็
เอา
นะครับครู่หนึ่งนะครับสำหรับ นะครับกิจกรรมนะครับในการ นะครับจัดกิจกรรมวันคล้ายวันเกิดของช้างแฝดก็จะเริ่มขึ้นนะครับ ตอนแรกก็จะเป็นการนะครับเป่าเค้กครับผมนะครับอ่าเตรียมซาวให้หน่อยนะครับ sound Happy Birthday ให้หน่อยครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ หิวแห้งหิวแห้งอ่ะนี่นี่นี่
อ่าซาว
ให้กินก่อนให้กินก่อน
Happy Birthday นะฮะ
เอาไปอยู่ เอาไปอยู่เร็วเอาไปอยู่เร็วหิวหิว
อ่า Happy Birthday to you ครับผมนะครับ อ่าตอนนี้